สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับวันนี้ผมอยู่ที่นัดพบบางใหญ่นะครับสำนักงานใหญ่เช่นเคยนะฮะตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนี่เองนะครับมองไปด้านขวานะฮะจากหน้าร้านก็จะเห็นห้างเซ็นทรัลแล้วนะครับรถติดทุกวันนะฮะในชั่วโมงนี้นะฮะช่วงหกโมงเย็นนะครับติดหนักเหลือเกินโอเคเรามาว่ากันเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์กันเลยดีกว่านะครับซึ่งเป็นตัว Super Cub นะครับ ห่างหายเป็นนานมากเลยนะฮะคลิปที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อเก้าเดือนที่แล้วนะครับที่ช่วงช่วงเปิดตัวใหม่ๆนะครับตอนนั้นผมจำได้ว่ารีวิวสีขาวแล้วก็สีสีฟ้าไปนะครับแต่ตอนนี้นะฮะตัว Super Cub กลับมาอีกแล้วนะฮะก็คือมาครบสีแต่นะแต่ขาดสีหนึ่งก็คือสีดำนะฮะลูกค้ารับไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ถามว่าสีที่เป็นสีขาวสีฟ้าสีแดงตอนนี้ก็มีรถที่แบบรับได้เลยอยู่หลายคันนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะฮะที่นัดพบบางใหญ่ทุกสาขานะครับเรามีหลายสาขานะฮะ ก็วันนี้นะครับมาถ่ายให้ดูในส่วนของ Super Cub นะครับแล้วก็มาแจ้งราคาด้วยนะฮะอัปเดตราคากันว่าตอนนี้ราคากันอยู่เท่าไหร่นะครับทั้งราคาเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ต้องแจ้งเลยว่าสีสวยมากนะครับ สวยไม่ส่างนะฮะสไตล์คลาสสิกนะครับไฟกลมนะครับแล้วก็คือต้องแจ้งอย่างนี้ฮะไฟเนี่ย ส่วนของไฟหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวเนี่ยก็ยังเป็นไฟที่สามารถ service ได้นะครับหลอดข้างในเป็นหลอดสีขาวแต่ตัวฝาครอบเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองสีส้มนะฮะเป็นไฟเลี้ยวนั่นแหละนะครับก็ทรงนี้ก็สวยงามนะฮะทรงสไตล์คลาสสิกนะครับเป็นเบาะตอนเดียวนะฮะแบบเบาะตรงเลยนะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเบาะสองตอนนะฮะกลับมาเป็นเบาะตรงอีกรอบหนึ่งนะครับเครื่องเป็นตัว หนึ่งร้อยสิบนะครับเป็นเครื่องของเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะใช้เป็นเครื่องตัวเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าฝาครอบเครื่องเนี่ยด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาหรือสีบอลนั่นเอง นะเห็นไหมครับ ทีนี้ตัว Super Cub เนี่ยจริงๆแล้วก็คือมาจากดรีมนั่นแหละนะครับแต่นี้จะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตตัวด้านหน้านะครับที่เป็นตัวตะแกรงด้านหน้าตัวนี้นะฮะเขาจะยึดตรงโช้คแผงคอนะยึดตรงแผงคอตัวนี้มันจะแข็งแรงมากสามารถนั่งได้เลยนะ นะครับตัวนี้ บรรทุกของใส่ของเนี่ยถือว่ารับได้น้ำหนักเยอะมากนะครับแล้วก็โช้คหลังนะสังเกตอย่างหนึ่งคือโช้คเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับก็จะมีกระบอกแบบกันฝุ่นด้วยนะฮะถ้าโช้คสไตล์เนี้ยนะครับ อันนี้ปรับไม่ได้นะโช้คสไตล์เนี้ยจะใช้แบบทนมากนะแล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะเหมือนกัน นะด้วยความสวยงามของตัว Super Cub เนี่ยมันจะแฝงด้วยความแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับจะรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเลยเดียวเลยดีกว่าครับตัวเนี้ย ถือว่าไม่ธรรมดานะ ประเภทที่ขึ้นชื่อว่าดรีมเนี่ยนะฮะหรือว่า Super Cub เนี่ยนะครับจะเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะบึกบึนแล้วก็ทนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ รถเนี่ยมันห่างหายไปหลายเดือนนะฮะซึ่ง อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็คือ อะไรที่มันนำเข้ามาไม่ได้นะฮะในส่วนของไมค์เนี่ยที่จะผลิตไมค์แต่ตอนนี้นะครับสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับกลับมาผลิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทาง Honda เนี่ยก็เลยเริ่มทยอยที่จะ ส่งมาออกให้ทาง dealer นะครับมาจำหน่ายค่อนข้างที่จะมีเพิ่มมีเยอะแล้วนะครับหลายสีนะครับที่รับเข้ามาวันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับทักเพจร้านมาได้เลยนะพิมพ์ช่องค้นหานัดพบบางใหญ่คลับนะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ inbox สอบถามทางแอดมินเพจได้เลยนะครับ สีจะมีทั้งหมดสี่สีฮะก็จะมีสีขาวสีแดงสีฟ้านะครับอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีดำนะครับอาจจะไม่ครบสีนะครับวันนี้ถ่ายสามสีก่อนราคาขอแจ้งตอนนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทรวมจดทะเบียนพรบให้นะครับแล้วก็ ฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องมีคนค้ำประกันซื้อคนเดียวได้เลยนะครับค่างวดผ่อนตามเรทนี่เลยสามสิบหกงวดอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีคนถามว่าอ้าวแล้วประกันรถหายจดทะเบียนพรบต้องจ่ายไหมจริงๆแล้วรวมในค่างวดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับบอกว่า ฟรีดาวน์จริงหรือเปล่านะครับไปออกรถมีโอ้โหทั้งค่างวดล่วงหน้าทั้งเพิ่มเงินดาวน์นะฮะอันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่าขึ้นอยู่กับเครดิตคนซื้ออีกทีหนึ่งนะครับว่าเรามีติดอะไรหรือเปล่านะครับเงื่อนไขของทางร้านเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยคือออกรถฟรีดาวน์ นะครับแต่กรณีที่แบบว่าเรามีติดเครดิตนะครับหรือว่า คืนรถหรือว่าติดบัตรอะไรต่างๆนะครับที่เครดิตเสียแล้วกันนะครับอันนี้ก็ต้องให้ไฟแนนซ์เขาพิจารณาให้อีกทีว่าเราสามารถที่จะกู้แบบฟรีดาวน์ได้ไหมกู้เต็มได้ไหมนะครับแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์พิจารณาให้อีกทีนะฮะเงื่อนไขก็ตามไฟแนนซ์ได้เลยนะครับท่านใดที่บอกว่าโอ้ยประวัติผมใสๆเลยอันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับมารับรถออกไปได้เลยเอกสารก็หลักๆบัตรประชาชนฮะออกได้เลยหรือท่านใดที่ทำงานบริษัทนะครับมีสลิปเงินเดือนที่เป็นแบบขอให้เป็นสลิปเงินเดือนแล้วกันนะครับก็ใช้เดือนล่าสุดยื่นได้เลยหรือไม่มีไม่เป็นไรครับใช้บัตรประชาชนยื่นได้เช่นเดียวกันนะครับราคาเงินสด ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับส่วนเงินผ่อนก็ ผ่อนตามเรทได้เลย โอเค ใครชอบสีไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับสามารถทำสัญญานอกสถานที่ได้นะครับเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้เลยนะครับในส่วนของสเปครถนะฮะคลิปเก่าๆผมทำไว้อยู่นะครับวันนี้ก็มาแจ้งในเรื่องของข่าวสารนะครับว่ามีรถซูเปอร์คัพเข้ามาบ้างแล้วนะฮะสวยงามเหมือนเดิมนะครับสีนี่เตะตาเหลือเกินนะฮะสวยงามนะครับแต่ละสีก็ ถูกอกถูกใจนะครับถามว่าชอบสีไหนฮะส่วนตัวเนี่ยสีแดงกับสีฟ้านี่โอ้โหจี๊ดจ๊าดนะฮะชอบนะครับสีดำก็ดูคลาสสิกไปอีกอย่างนะฮะแต่ยังไม่เห็นรถนะครับเมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ทันนะครับสีขาวก็สวยนะฮะชอบสีไหน ก็เลือกได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งราคาแล้วก็ แจ้งข่าวสารนะฮะเรื่องซูเปอร์คัพนะครับตอนนี้มีพร้อมรับนะครับใครที่สนใจก็ inbox เพจเข้ามาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นี่ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ